กลับบ้านเราครับผม
เสียงจิ้งหรีดร้อง จ๊ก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 เลยครับ
โอ้ครับผม ผมลืมกดนะครับผมไม่เป็นไรครับถ่ายคลิปอย่างนี้ ถ่าย
ที่การถ่ายคลิปแต่ลืมกดอัดวิดีโอนะครับ
โอ้ไปเอากลับบ้านเถอะเนาะเอาตอนจบครับผมกลับบ้านครับ
เป็นเทคนิค ความสามารถพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเดินกลับบ้านนะครับ
ขอ
เดินกลับแล้ว
ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับผม
กำลังจะเดินกลับบ้านนะครับ ดูบรรยากาศรอบทางรอบรั้วของ ที่นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะค่ำๆแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะครับผม
ทางมันก็จะ จื้นๆแฉะๆหน่อยนะครับ จื้นๆแฉะๆ เพราะว่าฝนเพิ่งตกลงมาเมื่อกี้นะครับ จะแฉะๆเฉอะแฉะหน่อย เดินตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามแล้ว อืมทองเพชรกลับแล้วเดินกลับแล้วทักทายเพื่อนบ้านนะครับ ทักทายเพื่อนบ้าน อืม แล้ว อืมกี่ฟ้าแลบครับ อืม อันนี้ก็เป็นโครงการ ของบ้านของชาวช้างนะครับ น่าเป็นโครงการของ ศูนย์คชอาณาจักรช้างสุรินทร์นะครับ ที่สร้างไว้ให้ กับครอบครัวช้างนะครับ ได้พักอาศัยอยู่ ไปเดินละกลับละ อืม รู้ไว้นะว่าอันไหนร้อนอันไหนไม่ร้อนนะครับทองเพชรหลบไฟนะครับ เอ๊ะเสียงคุ้นๆนะเหมือนเหมือนใครอยู่ข้างหน้าเนี่ย คุ้นๆจังเลย น่าเป็นช่องพลอยทองนะครับ
พลอยทองกับทองเพชรมาเจอกันแล้วค่ะ
อันนี้ อันนี้ช้างเชือกอะไรครับเนี่ย
พายทองดีพายทองดี
อ๋ออันนี้พายทองดีนะครับอันนี้ทักทายพายทองดีสวัสดีครับ
พายทองดี
อ๋อแล้วเราก็จะมาเจอพลอยทองนะครับ
โอ้อยาก พลอยทอง
โอ้โห บ้านใกล้
แวะแวะแวะเล่น
แวะแวะแวะใกล้บ้านนะครับ บ้าน
พลอยทองกับทองเพชร
บ้านเรียน บ้านบ้านใกล้กันนะครับ แวะทักทายกันหน่อยเพื่อนบ้านนะครับเป็นเพื่อนบ้านที่ดีนะครับทักทายพลอยทองก่อน
อ่า
พลอย ก็ได้มาอยู่นี่ลูกฮะ มาโดนยัง
ครับครับเพราะว่าเขาทำเขาเขาทำ
ไปไปเล่นกับน้อง ทองเพชรแล้ว
ด้วย
ไป
ครับเพราะว่า
กินนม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 เร็ว
กินนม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 
เจอแม่ทับทิมอยากกินนมแล้ว
อืม ดูพลอยทองดูพลอยทองเล่นกับน้องทองเพชรนะครับ
เพราะอะไรของลูกควายก็ไปช่วยเขาไปครับเพราะเราอยู่
อ๋อพลอยทอง
ที่นี่แล้ว
มาอยู่นี่นะครับพลอยทอง พลอยทอง พลอยทองเล่นกับน้องหน่อยเร็วเล่นกับทองเพชรหน่อยเร็ว
ครับผม ผมว่าแย่งกินนมอย่างเดียวเลยครับ
อืมสงสัยพลอยทองแย่งกินนม แม่ทองเพชรแล้วครับ ดูดูดู สาวๆเจอกันนะครับ
มันจะมี มันจะมีทั่วเลยว่าเขาทำไอ้คอกใหม่
พลอย
ถึงทั่วเลย
พลอยไปหาน้องแล้ว พลอยไปหาน้องแล้ว
ได้ตังค์จากยูทูบยังไม่ยอมให้ผม ติดตามเลยครับผม
อืม
อันนี้อะไรอะไร
มันภาพอาจจะไม่ชัดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่า
ถ่ายแล้วมันพูดถึงเลยฮะมองไม่เห็นเลยครับ
ครับท่านผู้ชมก็เพราะว่าตอนผมผมก็นึก
ดูพลอยทองทองเพชรนะครับ
ผมก็นึกว่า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 จะไม่ตกเนาะผมก็ไปผูกไว้ผมก็ช่วยเขา
พลอย
ไอ้พลอยไปไหนพลอย
ดูพลอยเดินไปแล้วพลอยพลอยเดินไปแล้ว
ก็เลย
น้องพลอยจะไปไหนดู
พอดีมันจะมีคลิปที่เห็นก็คือของของปีใหม่มั้งที่เห็น
ดูน้องทองเพชรจะไป เล่นกับพี่พลอยทองแล้วนะครับ
ผมผมผม
พี่พลอยทองรอทองเพชรหน่อย
ไปช่องของของปีใหม่ของไอ้
พลอยทองอยากกลับบ้านด้วยด้วยใช่ไหมพลอยทอง
ตอนว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้ถ่ายตอน
พลอยทองกลับบ้านด้วยไหม ป้ากลับบ้านเร็วไปหาไปหาพี่บัวบานเร็วไปไปไหมไป
ครับผม
ไม่ไปอ่ะพี่บัวบาน
ไป
นั่น
แขก
ไปด้วยไหม มา
จับจาก
มาเร็ว ไป ไปไปไหม ไปไหมพลอยทอง
ทองเพชร
ดูดูพลอยทองจะไปหาไอ้ทองเพชรไหมครับ
อยากไปหากินนมแล้วพี่พลอยทอง
ไป ไป พลอยทองพลอยทองจะไปหาแม่ทับทิมแล้วอยากกินนมแล้วไป
ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน
ไปพลอยทองนะครับมาเจอพ่อลือนะครับ เจอพ่อลือแล้วก็พลอยทอง
ไปเลยครับครับผม
ไปไปด้วยกันนะครับไปด้วยกัน
อันนี้ไม่ใช่งานบุญเลยนะครับผม
อืม
นี่เป็นการเอ่อพาช้างกลับบ้านนะครับ
ใช่อันนี้เป็นการที่พาช้างเล่น
ก็จะพาช้าง
น้ำเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านนะครับ ช่วงบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับยามเย็นของชุมชนหมู่บ้านช้างนะครับ
คนเลี้ยงช้างก็ต้อง
ไอ้หนุ่ยบ้านครับ
ดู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  ทำอะไรครับดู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 
เกือบชนช้างช้างชนช้างนะครับ
ดูดู
คุณคิดว่ามีช้างกี่เชือกอยู่นี่
ไป ช้างจะแฉะนะครับ ไป
เนี่ยเชือก
นะครับ
ไป
ใช่ครับ
ไปพลอยทองพลอยทองน้ำหน้า แล้วก็ทองเพชร
ช้างแฝด
แล้วก็พ่อลือนะครับ อาจจะภาพอาจจะมืดมัวหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ มันค่ำนะครับมันค่ำแล้ว อ่ะพลอย น้ำหนาเร็ว
เอา
อ่ะ
เหยียบเหยียบเหยียบโต๊ะเหยียบโต๊ะ
โอ้แม่กระทิ้งเหยียบโซ่
อ๋อ
จ้ะ
แม่ทับทิมเหยียบเหยียบโซ่น้องพลอยทองครับน้องพลอยทองเลยไปไม่ได้
ยกยกขึ้นยก
การกล้องพ้นขึ้นประชัดว่ะ
คือชัดว่าน้ำพืชเนาะ ขนาดพวก
โอ้
เขาก็เขาก็
นี้มาชัด
โอ้
ตั้งใจแหละครับเขา
โอ้
เขาตั้งใจครับ
ไป อันนี้ค่ำแล้วนะครับอันนี้
อืม
ประมาณหกโมงกว่าแล้วนะครับบรรยากาศ ภาพอะไร
ครับผม
มืดมัว ไปแล้วเราก็จะกลับแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ พี่พลอยทองก็จะกลับบ้านพี่พลอยทองแล้วส่วน น้องทองเพชรก็จะกลับแล้วโบกมืออำลาแล้วทองเพชร
บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายพ่อท้องกลับแล้วนะ
บ๊ายบายได้บ๊ายบาย
อ้าวพี่โคตรท้องอยากกลับบ้านเลย
พลอยทอง กลับก่อนนะ
ไม่ไม่พอดีผมมาไอ้บ้านผมก็มีครับผม
สงสัยพลอยทองอยากกลับกับทองเพชรนะครับ ไปทองเพชร กลับบ้านเร็ว ไป
ครับ
ทองเพชรกลับบ้านแล้วส่วนพี่พลอยทองก็จะกลับเหมือนกัน อืม ไปตอนเย็นครับ
ผมก็ขอบคุณครับก็
ทองเพชรเดินกลับบ้านนะครับ ตามตุบตาม
เอา
ดู พลอยทองร้องแล้ว
การฟันใหม่แล้วน่ะ
ทองเพชรไปเล่นกับบัวบาน
ฟันต้นใหม่ วันนี้ก็
ทำไมนะ
เจ้าทองเพชรนะครับไปเล่นน้ำนะครับ
อืม
เดี๋ยวอย่าลืมเข้าไปกดดูใน YouTube ได้นะครับ
อืม
ชื่อ ช่องไข่ย้อยร้อยล้านนะครับ แล้วก็ช่องไหนครับพี่โจครับ
นี่ใกล้
แล้วก็
ใกล้จะถึงบ้านแล้ว
เข้าไปดูที่ช่องช่องนี้ก็คือพายทองเพชรนะครับ
อันนี้ก็จะบ้าน บ้าน หนุ่ม
เข้าไปดู
พายแซมสั้นนะครับ
เจ้าทองเพชร
แซมสั้นขวัญเมือง ข้างหน้าก็จะเป็น น้องปีใหม่นะครับ พังปีใหม่นะครับ ข้างหน้า
ก็คุณเด็ก ไม่คุณเด็กไม่อยู่ ก็จะ พาทองเพชรไป บ้าน เพราะว่ามันก็มืดแล้ว
อันนี้ก็เป็นบ้านของช้างแฝดนะครับ
สภาพอากาศรอบๆนะครับก็จะเป็นประมาณ
อันนี้โรงช้างกำลัง สร้างใกล้ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ก็
ฟ้าเริ่มมืดแล้วแยกย้ายกัน
บ้านเนาะ
ฟ้ามืดแล้ว
นอน ฟ้าเริ่มมืดแล้ว
ไป
แยกย้ายกันนอน
ดูมืดแล้ว มาเดินรับบรรยากาศตอนเย็น
ทีนี้ก็มี
อือหือ
วันนี้เจอ
ดูครับเดินมา
ตะขอที่ว่าทำเสร็จ
อ่าเดินมาแล้วอ่าหยุดแล้วหยุดแล้ว อ่าทองเพชร สงสัยน่าจะล้านะครับ อันนี้บ้าน น้องปีใหม่นะครับวันนี้ไม่มีใครอยู่นะครับ บ้านน้องปีใหม่ ไปกลับบ้านเร็ว
ไปกับบ้านทองเพชรกับ
ไปไปทองเพชรกลับบ้านเร็ว
ต่างประเทศครับเนี่ย
ข้างหน้าก็มีช้างนะครับ นู่น หมู่บ้านช้างในหมู่บ้านนี่มีแต่ช้างเลยครับ ช้างเยอะมากถ้า เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่จะมาเที่ยวก็เชิญมาเที่ยวได้ทุกวันนะครับ ชาวชุมชนบ้านช้างยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาที่นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่พักนะครับ ที่พักมี มีหลายที่พักอยู่ครับ
บ้านน้องทองเพชรก็มีนะ
บ้านทองน้องทองเพชรก็มีที่พักนะครับ อยากจะ
บ้านรัก
อยากจะมา อยู่กินกับชาวช้างสัมผัสบรรยากาศวิถีชาวช้างก็มาได้นะครับ เชิญชวน เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาแล้วก็อยากมาเที่ยวแบบ ใช้ชีวิตอยู่กับช้าง ตื่นเช้ามาอยาก ใส่บาตรกับช้างก็เชิญ เข้ามาเที่ยวได้นะครับ
เอียงไปให้ครับเอียงไปให้
นี่มืดแล้วก็พี่การเป็นคนขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ มอเตอร์ไซค์ มืดแล้ว ฝั่งนี้ก็เป็นบ้านของ ทางไปบ้านน้องจอยแล้วก็น้องเลิฟนะครับ หมู่บ้านช้างก็อยู่ติดติดกันนะครับ ใกล้ๆกัน บ้านน้องทองเพชรจะอยู่ติดกับ น้องมิ่งมิ่ง
มิ่งมงคล
มิ่งมงคลแล้วก็
ดาวมงคล
ดาวมงคลนะครับ ก็น้องอุ้มบุญอูดอูดนะครับ
มี เอฟ ซี จำนวนมาก
แล้วก็บัวบานจะอยู่โซนนี้ครับ ส่วนมากจะอยู่โซนเดียวกันครับ ไป เดินตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเลยนะครับ อาจจะมืดหน่อยนะครับ อยากถ่ายให้ดูวิถีตอนแบบ บรรยากาศยามเย็นยามเย็นค่ำๆหน่อย ถ้าตอนกลางคืนก็จะมีหิ่งห้อยนะครับ ถ้าใครอยากมาสัมผัสก็นอนดูหิ่งห้อยมองดูนอนดูดาวแล้วก็ดูช้างนะครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลตัวเองนะบ้าง
จะเป็นของดินนั่นเจ้า
ดู
ตกหลุมนะตกหลุมนะ
ถนนหนทางก็จะแบบ
ครับ
ให้ช้างเดินก็จะเป็นดินนะครับ จะใช้ วิธีแบบดั้งเดิมหน่อยนะครับ
ดูแลตัวเองด้วยนะครับทุกคนนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะ
ตอนนี้จะถึงบ้านแล้วนะครับ ทองเพชร
ยอหอมครับ
ถึงบ้านแล้วทองเพชร ครับ
บ้านแล้ว
ไปแล้ว
มันก็จะกลับบ้าน
นี่ น้องทองเพชรไปแล้วนะครับไป
ไม่แน่
เข้าบ้านแล้ว นั่นก็บ้านน้องทองเพชรนะครับ
เอาไปผูกตรงนู้นที่โลก ถึงบ้านแล้วนะครับผม
อันนี้ถึงบ้านแล้วนะครับถึงบ้านน้องทองเพชรก็ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกด
บ๊ายบาย
กระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องพาย
อย่าลืมกด
พายทองเพชร
อย่าลืม
ทองเพชรด้วยนะ
ด้วยนะคะ
เข้าไปดูช่อง
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
จะมีเจ้าทองเพชรหนุ่ม